สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการธรรมะบันดาลใจ โดยผมบัณฑิตปิ่นมงคลกุล ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นปีที่คนไทยเผชิญกับมหาอุทกภัยน้ำท่วมใหญ่นะครับ ซึ่งทำให้ประชาชนเดือดร้อนกันเป็นจำนวนมาก และทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยนั้น มีอัตราที่หดตัวลงอย่างรุนแรง ปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็เชื่อกันว่าน้ำจะมากเหมือนกับปีที่แล้วนะครับ ท่านพระอาจารย์สาครธรรมาวุโธประธานสงฆ์วัดป่ามณีการ อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี ท่านได้เผชิญกับน้ำท่วมเมื่อปีที่แล้วมาในปีนี้ ท่านได้คิดค้นประดิษฐ์ อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งขึ้นมาครับก็คือเครื่องผลักดันเลนนะครับเพื่อที่จะใช้ในการลอกคูคลองแม่น้ำต่างๆเพราะว่า คูคลองแม่น้ำในประเทศไทยนั้นไม่ได้รับการขุดลอก ไม่ได้มีการเพื่อที่จะ ขจัดนะฮะเลนต่างๆออกไปเพื่อที่จะเตรียมรองรับน้ำจำนวนมหาศาลที่จะมาในฤดูน้ำหลากของปีนี้ ผมได้เดินทางไปที่คลองบางกระเจ้าอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับที่นั่น ท่านพระอาจารย์สาครธรรมาวุโธ ได้นำเครื่องผลักดันเลนไป ลอกคลองบางกระเจ้าซึ่งทางโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ได้มา ร่วมในการทดสอบ อุปกรณ์เครื่องผลักดันเลนชิ้นนี้ซึ่งก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจและก็คิดว่าจะสามารถนำอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับไปลอกคูคลองแม่น้ำต่างๆทั่วประเทศไทยเพื่อที่จะป้องกันน้ำท่วมที่จะมาถึงในปีนี้ได้ติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเครื่องผลักดันเลน อุปกรณ์ที่ประดิษฐ์คิดค้นโดยท่านพระอาจารย์สาครธรรมาวุโธได้ในช่วงหน้ารายการธรรมบันดาลใจครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประเทศไทย ต้องประสบกับมหาอุทกภัยน้ำท่วม ในพื้นที่หลายจังหวัด สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจมหาศาล โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประเทศไทย มีอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจหรือ จี ดี พี ทั้งปี เพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อันเป็นผลมาจากในช่วงปลายปีประเทศไทย ต้องประสบกับภัยน้ำท่วมหลายพื้นที่เป็นระยะเวลานานหลายเดือน ทำให้ ในไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประเทศไทย มีอัตราการหดตัวทางเศรษฐกิจถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ประเทศไทย ยังต้องเผชิญกับปัจจัยเสี่ยงในเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติ มหาอุทกภัยน้ำท่วมใหญ่อีกครั้งหนึ่ง หากเราคนไทยนิ่งเฉยไม่ทำอะไรเพื่อป้องกันน้ำท่วมที่สร้างความเสียหายอย่างมากต่อคนไทยและประเทศไทย เราก็คงไม่อาจรับมือกับน้ำจำนวนมหาศาลที่จะมาอีกครั้งในปีนี้ ท่านพระอาจารย์สาครธรรมาวุโธ ประธานสงฆ์วัดป่ามณีการอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี ต้องเผชิญกับภัยพิบัติน้ำท่วมเมื่อปีที่แล้ว ท่านจึงได้คิดค้นประดิษฐ์ เครื่องผลักดันเลน เพื่อใช้ในการลอกคูคลองต่างๆ และเตรียมพร้อม รองรับน้ำในช่วงฤดูน้ำหลากที่กำลังจะมาถึง ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า
คือเดิมที ได้คนแนวความคิดจากการทำเครื่องผลักดันเลนตัวนี้มาจาก เมื่อหลายปีแล้วที่น้ำท่วมทองผาภูมิ แล้วอาจารย์ให้พวกทาง สุขาภิบาลสมัยเป็นสุขาภิบาลอยู่ไปไป ไป ไปลอกท่อ แล้วเขาไปลอกแล้ว ไม่ประสบผลสำเร็จ แล้วอาจารย์ก็ลงไปเอง พอลงไปเองแล้ววันนี้อาจารย์ใช้เครื่องตัวเดียวกัน สายเส้นเดียวกัน แต่วิธีการทำงานต่างกัน แล้วใช้อาจารย์ใช้เวลาแค่สามนาที ผลักดันลอกท่อตรงนั้นสำเร็จ พอปีนี้มาปีช่วงเดือนตุลาก็เลยมาติดเกาะอยู่ที่วัดป่ามณีการ พอมาติดเกาะอยู่วัดป่ามณีการก็เลยชวนกัน กับ คนขับรถกับพวกนายช่างกับพวกอะไรต่ออะไรที่ช่างประจำวัด น่าจะทำวิธีใหม่ เพราะ น้ำจริงๆมีไม่มาก อย่างตัวอย่างวัดป่ามณีการในคลองในวัดนี้ น้ำมีแค่ประมาณสักห้าสิบเซน แต่เลนมีถึงสองเมตรกว่า ฉะนั้นถ้าหากเราสูบน้ำห้าสิบเซนนี่มันแป๊บเดียวก็แห้งแล้ว แต่เลนมีตั้งสองเมตรกว่าฉะนั้นเราจะต้องหาวิธีการเอาเลนนี้ออกหนีไปที่บ้านของมัน คือป่าชายเลน จริงๆแล้วมันบ้านของเลนเนี่ยมันมีอยู่ แต่เราไปปล่อยให้มันมาตกตะกอนอยู่ตามคลองต่างๆ เมื่อพอมาตกตะกอนอยู่ตามทองคลองต่างๆเนี่ยมันก็มาทำสร้างความเดือดร้อนให้เรา แต่ถ้าเราเอาไปฝากไว้กับบ้านของมันมันจะไม่มีปัญหาเลย คือผลักออกทะเลให้หมดแล้วมันก็จะไปอยู่ป่าของบ้านของมันคือป่าชายเลน ฉะนั้นอาจารย์ก็เลยได้แนวคิดตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็เลยมาทำออกแบบกันใช้เวลาอยู่ประมาณสักสองเดือนกว่าๆ ถึงแบบ เป็นต้นแบบออกมาแล้วในต้นแบบนี้ก็จะมีการปรับปรุงบ้าง ในอนาคตก็ต้องปรับปรุงเพื่อว่าเข้ากับสถานการณ์ เพราะการคิดนี้เราต้อง ใช้ต้นแบบหลายๆตัว หลายๆอันแล้วเราก็จะมาเลือกว่าอันไหนที่ดีที่สุด เราก็ใช้ตัวนั้น
โดยท่านพระอาจารย์สาคร ได้ทำการทดลองใช้เครื่องผลักดันเลน ในการลอกคลองบางกระเจ้า อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งเป็นพื้นที่สำคัญในการเร่งระบายน้ำลงสู่ทะเล โดยได้รับความร่วมมือสนับสนุนจากนายพรชัยสังวรเจต โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสมุทรสาคร พร้อมทั้งชาวบ้านริมคลองบางกระเจ้าจังหวัดสมุทรสาคร จากการทดลองใช้เครื่องผลักดันเลน ซึ่งออกแบบและจัดสร้างโดยท่านพระอาจารย์สาคร เพื่อผลักดันเลนในคลองบางกระเจ้า
วันนี้ก็มาดูความก้าวหน้าในการที่ ทำเครื่องผลักดันโคลนนะฮะ ที่หลวงปู่ได้กรุณาช่วยแนะนำแล้วก็ทำเครื่องมาทดสอบในวันนี้นะครับ เบื้องต้นก็ทราบว่าในการทดลองครั้งแรกก็ได้ผลแล้วและมาทดลองวันนี้ก็ก็คงติดตามความก้าวหน้านะครับ โครงการนี้ก็เนื่องจากจังหวัดสมุทรสาครเราเป็นพื้นที่ปลายน้ำนะครับ ก็ต้องระบายน้ำจากทางเหนือออกให้เร็วนะฮะในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ประสบปัญหาที่พื้นที่รับน้ำของคลองต่างๆเนี่ยมันมันไม่สามารถรับน้ำได้คล่องตัวนะครับ ก็ได้ขาดการที่ดูแลในเรื่องการลอกลอกคลองนะการขยายคลอง ในพื้นที่ปลายน้ำที่ลงเจ้าพระยาเนี่ย ทำอย่างไรที่จะทำให้ปลายน้ำเนี่ยระบายได้เร็วที่สุดนะครับ มันก็ต้องเป็นการลอกคลองเพื่อเอาพื้นที่ที่รับน้ำได้เร็วที่สุดนะครับ ก็หลวงปู่ก็ได้ คิดเครื่องนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะทำเครื่องผลักดันน้ำนะครับให้ผลักดันโคลนให้ให้ให้ที่ มีตื้นเขินอยู่ให้ออกไปเป็นเป็นพื้นที่รับน้ำได้นะครับคือถ้าประสบความสำเร็จก็จะช่วยในเรื่องของ ประโยชน์ในพื้นที่รับน้ำนะครับเราต้องยอมรับว่าจังหวัดสมุทรสาครเราเป็นจังหวัดที่อยู่ปลายน้ำนะครับพื้นที่คลองย่อยอะไรต่างๆเริ่มมีมีปริมาณ มากนะครับถ้าเครื่องนี้ได้ผลักดัน คลองต่างๆมีพื้นที่รับน้ำได้ผมว่าจะเกิดประโยชน์ในในจังหวัดสมุทรสาครนะครับและอาจจะต่อยอดไปจังหวัดข้างเคียงจังหวัดที่อยู่พื้นที่รับน้ำอย่างเช่นสมุทรปราการนะครับแล้วก็พื้นที่ที่ทางเหนือตอนที่จะเข้าแก้มลิงอ่ะพื้นอันนี้จะช่วยประโยชน์ได้นะครับ
ครับ
ประโยชน์ของของการที่ผลักดันโคลนเนี่ยที่เห็นชัดเจนก็คือ มันใช้ระบบที่แรงอัดผลักไปนะครับมันก็ทำให้หนึ่งความรู้สึกของประชาชนในพื้นที่เนี่ยมันอาจจะ ไม่มีผล กระทบด้านที่ว่ามีขี้โคลนอะไรมาเลอะเทอะแล้วก็ ขึ้นมาที่ริมตลิ่งแล้วก็จะไหลลงไปอีกอันนี้ก็จะผลักออกไปในพื้นที่ที่ที่เรือนั้นดันออกไปนะครับ
หลักการทำงานก็คือเราวางท่อลงไปให้ถึงเลนเลย
ครับ
แล้วก็ไปตะกุยเลนขึ้นมาให้มันไปกับน้ำที่มันไหลออกทะเล
ครับ
เมื่อน้ำไหลออกทะเลเลนตัวนี้มันก็เป็นน้ำขุ่นออกไป
ครับ
เสร็จแล้วก็ทางทะเลเนี่ยจะมีวิธีการจัดการน้ำกับเลน ให้ใสและให้แยกออกจากกัน
ครับ
เลนเขาก็จะเอาไปตกตะกอนกอนไว้ที่ป่าชายเลน
ครับ
จะได้เป็นอาหารปูปลาหอยกุ้งอีก
ครับ
เพราะป่าชายเลนมันจะอุดมสมบูรณ์ขึ้น
ครับ
เนี่ยมันจะออกตามรูตรงนี้คือเรารีดแป๊บรีดรีดรูให้มันเหลือ ได้แรงดันที่สูง มันจะได้แรงดันที่สูงขึ้น คือท่อแปดนิ้วนี่มันจะมี ถ้าเราคิดเป็นนิ้วนี่จะมีห้าสิบตารางนิ้ว แต่พอเรามาทดให้มันเหลือยี่สิบห้าตารางนิ้ว มันก็จะแรงออกแรงขึ้น พอไปถึงเลนแล้วมันก็จะลงไปในท่อท่าสี่สิบห้าองศา
ครับผม
พอไปท่าสี่สิบห้าองศานี่มันก็พุ่งไปข้างหน้าน้ำมันไม่ย้อนกลับ
แต่ในส่วนนี้เราใช้แรงดันสูงเนี่ยมันก็ซอกซอนในพื้นที่ที่อย่างตะหม้อเชิงสะพานเนี่ยนะครับมันจะเป็นเรื่องของพื้นที่ของแมคโครเนี่ยจะเข้าไปไม่ได้นะครับเข้าไปลำบาก ไอ้ตัวนี้มันก็เครื่องอัดแรงดันสูงตัวนี้มันก็จะอัดเข้าไป อัดลมเข้าไปโดยไม่ต้องเข้าไปโดยใช้ระยะที่ห่างนะครับก็สามารถซอกซอนซอกซอนขยะต่างๆเนี่ยนะให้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 ออกไปได้เร็วนะครับพื้นที่ก็ รับน้ำหรือว่าที่จะมาบล็อกน้ำเนี่ยก็จะไม่มีนะพอตรงกันข้ามกับใช้ระบบเก่าเนี่ยมันไม่สามารถที่จะชอนเข้าไปข้างในได้นะครับแล้วก็ทำให้พื้นที่ที่ยังคอยรับตะกอนน้ำอยู่ก็ยังบล็อกน้ำอยู่นะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นทิศทางใหม่ที่เป็นแนวทางที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ดีครับมันน่าจะเป็นทุนเรื่องระยะเวลา
ครับ
นะครับระยะเวลาที่ที่เราเครื่องจักรแมคโครลงแล้วก็เข้าไปขุดเนี่ยนะมันอาจจะกระเทือนเรื่องโครงสร้างกระเทือนเรื่องอะไรแต่ตัวนี้เนี่ยมันจะไม่มีผลทางโครงสร้างนะครับ
ครับเครื่องผลักดันเลนที่วันนี้ทดลองเนี่ยครับ เหมาะสมเอาไปใช้ในพื้นที่สภาพไหนบ้างครับ
ผมว่าถ้าถ้าถ้าผมดูในเรื่องมันเป็นเรื่องประหยัดนะฮะเป็นเรื่องประหยัดแล้วก็เป็นนวัตกรรมที่ภูมิปัญญาที่คนอาจจะมองข้ามไป คือถ้าทำไซส์ขนาดเล็กลงไปมันก็ใช้ลำคลองเล็กแต่ว่าตัวนี้เนี่ยขีดความสามารถผมว่าลำคลองแค่สองเมตรกว่าสามเมตรนี่ก็ทำได้ผมคิดว่า คลองทั่วไปก็อยู่ในสองเมตรสามเมตรนะครับ มันคิดว่าน่าจะเกิดประโยชน์มากที่สุดไม่ใช่จังหวัดสมุทรสาครนะจังหวัดทั่วไปที่ที่มีคลองตื้นเขินที่จะระบายน้ำออกสู่ทะเลนะฮะผมคิดว่าต้องมาทบทวนดูในเรื่องนี้นะฮะ คือดีกว่าที่ มีแมคโครตัวใหญ่ๆแล้วก็ขนส่งลำบากอะไรเข้า ตัวนี้ผมว่าเป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจและก็น่าเผยแพร่ให้กับ ทีมงานที่ป้องกันน้ำท่วมในปัจจุบันเนี่ยเอาไปดูในส่วนนี้ และผมเองผมก็ยังคิดต่อยอดว่าถ้ามันเป็นเรื่องที่เครื่องผลักดันน้ำที่ ขณะที่น้ำหลากจริงๆแล้วตัวนี้เข้าไปส่งให้ผลักดันน้ำให้ โฟลว์ได้เร็วกว่านี้ให้ลงได้เร็วนะฮะ ผมคิดว่าจะเป็นเรื่องดีซะด้วยซ้ำมันน่าจะทำได้นะฮะในส่วนนี้ครับ
มันมีวิธีการ ขยายแบบออกไปได้ คลองจะกว้างเท่าไหร่ก็ ขยายแบบออกไปต่อท่อผลักออกไปให้ได้ถึงแปดเมตรได้ ในคลองกว้าง ถ้าคลองแคบแล้วก็ ขยับแบบเข้ามาให้มัน ตัวตัวนี้ที่อาจารย์ทดลองวันนี้อาจารย์ใช้ เมตรยี่สิบ ตัวตัวหน้าหน้าหน้าเรียนจะไปประมาณเมตรยี่สิบ
ในเบื้องต้นผมนำเสนอท่านผู้ว่าการจังหวัดว่าเราจะมานำร่องส่วนนี้ถ้าได้ผลยังไงเนี่ยก็คงจะใช้คลองทั่วๆไปในจังหวัดสาครนะฮะแล้วก็ถ้าได้ผลจริงๆก็คงจะต้อง ก็ต้องมาจัดทีมงานลงมาศึกษาเครื่องแล้วก็อาจจะต้องทำ อาจจะเป็นนวัตกรรมใหม่ของของของเครื่องมือที่จะใช้นะครับในเรื่องนี้
ผลการทดลองเป็นที่น่าพอใจ สามารถลอกคลองและผลักดันเลนในคลองบางกระเจ้าได้เป็นอย่างดี และสามารถนำเครื่องผลักดันเลนนี้ ไปใช้ในการลอกคูคลองแม่น้ำต่างๆในประเทศไทย เพื่อเตรียมความพร้อม รับมือกับมหาอุทกภัยที่จะเกิดขึ้น ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้
เท่าที่อาจารย์ดูก็เป็นที่พอใจ ในการทดลอง คืองานการทดลองครั้งแรกไม่มีไม่มีต้นแบบที่ไหนเลย เราทำได้อย่างนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จในความคิดของอาจารย์ เพราะว่า ส่วนมากคนไทยเราชอบก๊อปปี้ แต่ไม่ค่อยชอบคิด แล้วตัวเครื่องยนต์อาจารย์ก็ติดตัวประหยัดน้ำมันอีก ตัวประหยัดน้ำมันตัวนี้มันก็จะประหยัดน้ำมันได้ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในตัวเครื่องยนต์นะ ปกติถ้ามันกินน้ำมัน ร้อยลิตร มันก็จะกินไม่เกินหกสิบลิตร ตัวเครื่องยนต์
ครับ
คือประหยัดได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ดังนั้นการทำงานคืออาจารย์คิด มันใช้เวลาคิดมานาน
ครับ
จะทำงานแต่ละอย่างแต่ละอย่าง
ครับ
อย่างนี้ก็ใช้เวลาคิดมาสามเดือนกว่า
ครับ
ถึงมาทดลอง
แล้วถ้าจะเอาไปใช้ในคลองต่างๆทั่วประเทศไทยเนี่ยครับจะต้องจะต้องใช้หลักการทำงานยังไงอะครับ
ใช้หลักการทำงานอย่างเดียวกัน
อ๋อ
แล้วก็ มีแนวความคิดว่า คลองนี้ลึกเท่าไหร่น้ำลึกเท่าไหร่เลนมีอยู่เท่าไหร่ เราจะปรับเลนออกไปเท่าไหร่เรากำหนดได้
ครับ
อย่างตัวนี้ เลนประมาณสองเมตร
ครับ
ถ้าเราจะทำจริงๆเนี่ยเราจะต้องปรับเลนลงเมตรหนึ่งก็คือต่อท่อลงไปเมตรหนึ่ง ให้อยู่ในระดับเมตรหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ เลนในระดับนั้นก็จะออกไปเพราะเราปรับระดับได้ของ ของตัวหัวฉีด
ครับ
ปรับระดับตัวหัวฉีดให้อยู่ในระดับ
ครับ เอ่อ อ่าการผลักดันด้วยเครื่องเครื่องตัวเนี้ยครับผลักดันเลนด้วยเครื่องตัวเนี้ยครับ มันจะเทียบเทียบกับประสิทธิภาพที่เขาใช้รถแบ็คโฮตักเป็นยังไงบ้างครับผม
แมคโครตักก็คือเอาดินขึ้นข้างคลอง
ครับ
พอฝนตกมาก็ไหลลงคลองอย่างเดิม
ครับ
เปล่าประโยชน์
ครับ
วิธีการนั้น
ครับ
แล้ววิธีการทำงานก็ อาจารย์เคยเห็น
ครับ
วิธีการทำงานก็ ไม่ถูกกับความเป็นจริง
ครับ
คือ อยู่ในน้ำมีใครลงไปดำดู
ครับ
รถแมคโครตูมซ้ายทีตูมขวาทีตูมหน้าทีเดินหน้าไปแล้ว
ครับ
<laughs> พอตูมข้างหน้าก็กดให้แพมันไป
อ๋อ ฮะ
ฉะนั้นวิธีการลอกคลองแบบนั้นเป็นวิธีการที่เปล่าประโยชน์
ครับ
เพราะอาจารย์เคยเห็นวิธีการทำงานของแต่ละอย่างแต่ละเครื่อง
ครับ
อย่างเครื่องเรือขุดก็เหมือนกันอาจารย์ก็เคยเห็น
ครับ
แล้วก็คลองมันเล็กในบ้านเราคลองเล็กมากกว่าคลองใหญ่
ครับ
ถ้าอย่างรถเรือขุดนี่เข้ามานี่ ต้นไม้ต้นไม้สะพานสะเพลินต้องรื้อถึงจะไปได้
ครับ
เรือขุด
อ๋อ
แต่ตัวนี้เราถอดเป็นชิ้นได้เลย คืออาจารย์ออกแบบถอดเป็นชิ้นยกขึ้นตลิ่งแล้วก็ไปประกอบข้างหน้าได้
ครับอืม เอ่อถ้าไปใช้ในคลองแล้วเจอสะพานขวางอยู่เนี่ยครับเป็นอุปสรรคไหมครับ
ไม่มีอุปสรรค เลนก็ไม่มีอุปสรรคในสะพานก็ไม่มีอุปสรรคเพราะเราต่อท่อเข้าไปได้
อ๋อ
ต่อท่อเข้าไปจนทะลุคลองทะลุสะพานไปเลย
ครับ
ต่อท่อให้ยาวเท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็สวมท่อตามไปตามไปตามไป
ครับ
อืม
ตัวท่อนี่แรงดันเท่าไหร่ครับ
มันท่อแปดนิ้ว แรงดันมัน นาทีหนึ่งมันสูบน้ำธรรมดาอัดขึ้น สูงยี่สิบเมตรนี่ มันจะได้นาทีละ สามคิว เราสูบทางตั้งขึ้นอย่างนี้นะ
ครับ
มันจะได้นาทีละสามคิว
ครับ
คือชั่วโมงหนึ่งจะได้สองร้อยคิว
ครับ
แต่ถ้าเราผลักมันลงแค่นี้นี่ มันน่าจะได้ถึงห้าคิว
ครับ
ถ้าสูบน้ำ
อ๋อครับ ก็คือใช้น้ำดันเลน
ใช้น้ำดันเลน แล้วก็เจาะ เขาเรียกปากเป็ด
ครับ
อาจารย์ตั้งชื่อมันเอง
ครับ
ทำปากเป็ดขึ้นมาแล้วก็ เราจะเอาขยายคลองให้มันกว้างแล้วก็เจาะรูปากเป็ดให้มันกว้างออกไปแต่ตัวนี้อาจารย์ทำ เท่าหนึ่งคือ ท่อแปดนิ้วนี่มีห้าสิบตารางนิ้ว
ครับ
แต่อาจารย์มาเจาะยี่สิบห้าตารางยี่สิบห้ารู
ครับ
ก็คือเท่าหนึ่งของแรงดันมันจะออกไปอีกเท่าหนึ่ง
ครับ
แรงส่ง
ครับ
แรงส่งมันก็จะได้แรงขึ้นมาอีกเท่าหนึ่ง โดยธรรมชาติ น้ำมันจะอยู่บนดิน อยู่บนเลน นี่คือโดยธรรมชาติ
ครับ
ในเมื่อมันมีเลน น้ำมันก็ลอยขึ้นมาข้างบน
ครับ
ลอยขึ้นมาสูงจนกระทั่งว่าท่วมไปตามตลิ่ง
ครับ
นี่แต่เวลาเรา ตรวจสอบดูน้ำจริงๆแล้ว มีไม่ถึงสองเมตร
ครับ
ดังนั้นถ้าหากเราเอาเลนลงออกไปอีกสักสองเมตรนี่ น้ำก็จะตกอยู่ตลิ่งแค่ ลึกลงจากตลิ่งลงไปอีกสองเมตร
อ๋อครับ
แต่วิธีการอาจารย์คิดไว้หมดว่าถ้าต้องประชาชนต้องการน้ำ
ครับ
อาจารย์ก็วางลูกโป่ง
ครับ
คือลูกโป่งไปวางในน้ำเลย
อ่า
เมื่อต้องการน้ำ ยกน้ำขึ้นให้สูงแล้วก็เป่าลมเข้าไปในลูกโป่ง
ครับ
อาจารย์คิดไว้อีกตัวหนึ่ง
อ๋อ
ถ้าน้ำมันจำเป็นที่จะท่วมตามแนวคลองไม่ให้มันไปนี่วางแนวลูกโป่ง ตลอดแนว
ครับ
ไม่เสียบรรยากาศแล้วก็ไม่เสีย สภาพสิ่งแวดล้อม
อ๋อ
วางลูกโป่งตามแนวคลองไปตลอดแนวนี้
ไม่ต้องสร้างเขื่อน
ไม่ต้องสร้างเขื่อน
ครับ
แล้วพอเวลาหน้าแล้ง เราก็กดลูกโป่งลงไป
ครับ
พอน้ำขึ้นมาแล้วก็อัดลมเข้าไป อาจารย์คิดตัวนี้มากกว่าตัวผลักเลน ว่าจะทำยังไงแล้วจะทำรูปแบบไหน
อ๋อครับ
แต่ตัวผลักเลนนี่มันพอเราคิดเราก็ประสบผลสำเร็จแล้วตั้งแต่ที่เราเคยลอกท่อ
ครับ
ระหว่างคนทั้งอำเภอไปทำเทศบาลไอ้สุขาภิบาลทั้งอำเภอไปทำแล้วไม่สำเร็จอาจารย์ลงไปทำวันเดียวสำเร็จ
ครับครับ
ดังนั้นไอ้เรื่องตัวลอกเลนนี่มันมันสำเร็จอยู่แล้วลงมือทำงานก็สำเร็จเลย
ครับ
แต่ตัวที่จะมาวางแนว ตามตลิ่งที่มันต่ำ
ครับ
ส่วนไหนที่ตลิ่งมันต่ำเนี่ยเราจะวางแนวแบบนั้นถ้าเราจะขนปูนเข้าไป แล้วหน้าแล้ง รถลาที่จะไปนี่เป็นยังไง บรรยากาศสภาพสิ่งแวดล้อมเป็นยังไง ทัศนียภาพเป็นยังไง แต่ถ้าตัวลูกโป่งนี่จะมองไม่เห็นเลย
ครับอืม อย่างเอ่อคลองมหาสวัสดิ์นะครับที่เป็นคลอง ที่ไว้ใช้ผันน้ำนะครับเวลาน้ำหลากมาเนี่ยครับ ปัญหาของคลองมหาสวัสดิ์นี่คืออะไร
เลน ปัญหาของคลองมหาสวัสดิ์คือเลน ทุกคลองในประเทศไทยนี่คือเลน
ครับ
แม้แต่แม่น้ำเจ้าพระยาที่น้ำท่วมอยุธยาอยู่เดี๋ยวนี้ก็เพราะเลน
ครับ
ตั้งแต่ กำแพงเพชรลงมาตั้งแต่จังหวัดตากลงมาคือเลนทั้งหมด
แล้ววิธีการผลักจะผลักยังไงฮะต้องผลักตั้งแต่ต้นต้นน้ำต้นน้ำต้นน้ำมาเลยป่ะครับ
ต้อง ต้องไล่ตั้งแต่ต้นน้ำลงมา
ครับ
เอาเลนออกให้หมดแล้วก็ไล่ลงไปอยู่ป่าชายเลนให้หมด
ครับ
ในแม่น้ำเจ้าพระยานี่น้ำเจ้าพระยานี่จะต่ำลงกว่าตลิ่งเป็นเม็ด ในฤดูแล้งหรือฤดูฝนก็ตาม ถ้าเราเอาเลนออก
ครับอืมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าจะ ทำให้น้ำไหลสะดวก มากขึ้นก็คือว่าต้องผลักดันเลนออกทะเล
ต้องเอาเลนออกไปไว้ป่าชายเลน
ครับ
เมื่อเลนไปอยู่ป่าชายเลนแล้วก็คือบ้านของมัน
ครับ
ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร
ครับ
แต่บัดนี้เลนมันมาอยู่ในคลอง
ครับ
มันก็เลยต้องมาสร้างความเดือดร้อนแถวรอบๆคลอง
ครับอ๋อ
ทั้งคลองมหาสวัสดิ์ทั้งคลอง นครชัยศรีทั้งหมดทุกคลอง
ครับ
ลองเอาตัวโซน่าไปจับดูแล้วก็ไม้ไผ่ปักดูก็ได้ทุกที่
เพื่อ
จะได้วัดดูว่าเลนมันมีเท่าไหร่น้ำมีเท่าไหร่
ครับ
เราคิดปริมาตรของน้ำได้เลยว่ามันเท่าไหร่
แล้วเอ่อ หลวงปู่ใช้ เอ่อ งบประมาณในการ ทำเอ่อเครื่องเนี้ยครับประมาณเท่าไหร่ครับ
พอรู้คร่าวๆว่า เครื่องตัวนี้ถ้าประกอบสูงสุด ไม่เกินห้าแสน
ครับ ครับ
คือประกอบจะมี มีพ่วงมันตัวอีกตัวหนึ่งมีห้องน้ำห้องเนื้อมีห้องครัวห้องเกอ อยู่ในนั้นเสร็จ ประกอบสูงสุด
อ๋อครับ
จะตกประมาณไม่เกินห้าแสน
ครับ
หรือเต็มที่นะ เอาห้องแอร์เลยลงไปไว้ในนั้นก็ไม่เกินล้าน
ครับ
คือเข้าเวรกันทำงานแล้วก็มาพักมีห้องรับแขกรับเกิดอะไรได้
อ๋อครับ
ไม่เกินล้าน
อืมครับ
เพราะว่าเวลาเดินทางมันใช้ตัวเดียวเดินทาง
ครับ
ใช้เครื่องเครื่องเดียวเดินทางมันก็ไปด้วยกันทั้งหมด
การผลักดันเลนด้วยด้วยเครื่องผลักดันเลนที่หลวงปู่คิดค้นขึ้นมาเนี่ยครับผม เอ่อ ถ้าที่อื่นเขาสนใจนะครับจะจะต้องทำยังไงบ้างครับผมครับ
คือถ้าสนใจก็ ตอนนี้เรากำลังคิดว่า อยากจะคุยกับท่านท่าน โยธา
ครับ
เราก็ว่า
ครับ
เราจะเอาเครื่องต้นแบบต้นตัวนี้
ครับ
เข้าไปทูลเกล้าพระเจ้าอยู่หัวก่อน แล้วมันจะเป็นประโยชน์กับทุกคน
ครับ
แต่อาจารย์ก็ไปยื่นสิทธิบัตรไว้
ครับครับ
สิทธิบัตรการออกแบบไว้
ครับเอ่อหลวงปู่จะทดลองอีกหลายครั้งไหมครับเนี่ยครับ
ก็จะดู วันนี้จะเอาจริงก็คือจะต้องปรับตัวนะท่อส่ง
ครับ
ให้ได้ถึงหกเมตรหรือแปดเมตร
ครับ
ตัวท่อส่ง
ครับ
ถ้าเราปรับตัวท่อส่งลงไปได้แล้วบัดนี้ก็จบ คือการทดลองนั้นมันมันประสบแล้วก็คือว่า บัดนี้ทางท่านโยธาท่านก็จะ สำรวจคูคลองต่างๆของจังหวัดสมุทรสาคร
ครับ
เสร็จแล้วที่ไหนที่ต้องการจะเร่งด่วน
ครับ
อันนี้ก็ทาง ให้เป็นหน้าที่ของทางโยธา
ครับ
แต่เราก็จะส่งทีมงานมาให้เป็นที่ปรึกษา
อยากให้หลวงปู่ ได้พูดถึง บทบาทของพระสงฆ์นะครับกับการ
พัฒนาประเทศ
ทำงาน ครับ
คือบทบาทของพระสงฆ์ถ้าเราพูดจริงๆแล้ว เรากลับไปดู ปฐมโพธิการก่อน
ครับ
อย่างการสร้างเมืองกบิลพัส
ครับ
สร้างจากลัทธิของกินกบิลละดาบส
ครับ
นั่นก็คือ นักบวช
ครับ
นั่น ถ้าเราสร้างอย่างนั้นนะถ้าเราทำอย่างนั้น พระสงฆ์มีหน้าที่ในการดูแลทุกสิ่งทุกอย่างของชาวบ้าน
ครับ
เจ็บไข้ได้ป่วย พระสงฆ์ดูแล อย่างยกตัวอย่างคนป่วย
ครับ
ทายกหรืออุบาสกอุบาสิกาเข้ามาขอยา
ครับ
จากเราในระหว่างนั้นอุปชาไม่อยู่
ครับ
เมื่ออุปชาไม่อยู่เราก็ยาเราหมด
ครับ
เราก็ไปเอายาของอุปชามา ถือวิสาสะ
ครับ
กล้าให้ไปถือวิสาสะกับอุปชา เพื่อเอายาแจกคน
ครับ
พระสงฆ์มีบทบาทไหม <laughs> แล้วมีพระราชานุญาตไว้อย่างนั้นด้วย มี อนุญาตไว้ให้ทำอย่างนั้นแล้วเมื่ออุปชากลับมาแล้วถึงไปเรียนท่านว่าได้เอายาให้กับบุคคลคนคนคนนั้นคนนั้นคนนั้นนั่น
อ๋อ
แล้วเรื่องความเข้าใจของคนทั่วไปว่าพระสงฆ์ไม่มีหน้าที่กับเรื่องทุกเรื่อง
ครับ ครับ
แต่พระสงฆ์ใช่ไหมนะเป็นคนเดือดร้อนก่อนเพื่อน
ครับ
อย่างน้ำท่วมวัดป่ามณีการบิณฑบาตไม่ได้ น่าจะเป็นหมูสับมาม่ายำยำอยู่แล้ว <laughs> แต่ต้องทำงานตลอดวันตลอดคืน
ครับ
นั่น <laughs> แล้วพระสงฆ์เดือดร้อนไหมนั่น
ครับ ครับ
พระสงฆ์ก็เดือดร้อนก่อนเพื่อน
ครับ
อาจารย์ว่าภัยพิบัติอะไรก็ตามพระสงฆ์เป็นตัวเดือดร้อนก่อนเพื่อนเลย
ครับ
อย่างภัยพิบัติจากสิ่งแวดล้อมนี่พระสงฆ์